มาพี่น้องมา
สวัสดีค่ะแม่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องพรรณีพากิน มากินตำส้มต้มหอย
ต้มหอย
ขนมจีน แล้วก็อีหยังหนึ่งสาคู
สาคูใส่หมู
สาคูใส่หมูกับ มะยงชิด มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆเด้อมื้อเนี่ย แซ่บอีหลี อ่ะ เจ้าของช่องเว้าบัดเนี่ย เจ้าของช่องมาทางนี้
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ช่องพรรณีสิพากินเด้อค่ะ อาหารเที่ยงค่ะ ขนมเส้นค่ะ สาคูใส่หมูตำส้มค่ะ ต้มหอยค่ะเขาถือตำราตำส้มต้มหอย ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ จะไปเอาน้ำกินก่อน เอากินลุย
ลุยเลย เดี๋ยวเอาน้ำอันนี้ก่อน ว่าสามา พวกเขาคิดน้ำกัน
กินอาหารฟังเพลงจัง
สิฟังเพลงสิ
ฟังเพลง
เอาเฮ็ดคลิปไปไปเปิดโทรศัพท์ใช้รถหยัง
เปิดได้แล้ว
ถึงบ่ล่ะ โต๊ะบักกว้างอยู่ในโต๊ะอ่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันด้วยจ้า
FC ค่ะ FC ทั้งหลายมาเด้อค่ะเด้อ
อ่ะ
ซ่อน
แคบหมูกับนี้ค่ะ
ต้องการใส่ซ่อน
ซ่อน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 
ไปรถ
ซ่อนอย่างมันใหญ่จ้ะ
ซ่อนไง
ซ่อนใหญ่ก็กินคำใหญ่ๆหนูก็แซ่บ
กินมื้อเนี่ยจักว่าสิแซ่บ
อืม
โอ้แซ่บแซ่บเลยแซ่บ
นะคะ มะยงชิด หลายแท้ขวดน้ำนี่เอาออกไว้ในเปียง บังกล้องวะ
ถึงขนมเส้นบ่ล่ะเนาะ
ถึง น้องหอยว่าจิก้อยว่าจิย้ำแม่เป้งมดแดงแล้วก็ย้ำซ้ำ หลายอย่างโพด
หลายอย่างโพด
เฮ็ดบ่ไหว
คุยบ่ได้ซ่อนซ่อนซ่อน
ขออนุญาตใช้มือเนาะค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ตะขวาใส่เนาะบ่หอยเนี่ย
อืม ลงหนองเนาะ เพื่อว่าจะขึ้นโคกสิเป็นลมเนาะ
เอามาอยู่ไหน
อันนี้ หักมาอย่างดีเลย
โอ้เนี่ย
ต้มหอยขมมาแซ่บๆ เป็นนะ แซ่บหลายเด้อ
มาเด้อค่ะ
ล่างมา
กินผักมัน
ใส่เปียกหอยเอาไว้ใส่
นี่แล้ว
เดี๋ยวไปหาแนวมาใส่กัน
แล้วเราก็เก็บแค่เดียวรอด
ล้างไว้ด้วย
แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อ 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 พี่น้อง อ้าว เปียกหอยเอาใส่นี่ นี่แหละค่ะ อาหารพื้นบ้าน อาหารชนบท
อยากต้มปูได้กินต้มหอย
ยามเว็นกับจังซี่แหละค่ะ
หอยอ้วนขาวจูนพูน สองแล้ว แซ่บบ่
นี่ค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ
ต้มหอยแซ่บ
อ้วนดี เนาะ ยายเผาเนาะ
แซ่บไปเถอะ
ไม่รู้หรอก ก้นปู
อ๋อ วางไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวล้างให้
ล้างแล้วโลด
อ๋อ บักหอยอ้วนดีแต่ว่า
มันมากมาก
กินโลด กินโลด
หอยขม
ตอนนี้กำลัง
หอยอ้วนดีดี
นี่แหละ นี่หาอะไรละ
มาเด้อค่ะ FC ทุกคนมาเด้อค่ะ คุณนะคะหอย
หอยอ้วนไร
อ้วนดีคัก ตำส้มต้มหอยมันก็เข้าตำราสันดัว ถือตำราสันดัวตำส้มต้มหอยไหม
อืม <laughs>
ขนมสินบ้านเฮากันยังด้วยน้ำยาพร้อมคุณด้วย
มาไม่พอ
อันมัดไปห่มบุญปันกรรม
อืม
น้ำยายันบุตรแล้วน้ำยา
บุละเป็นฟอง
เออ
มาค่ะมาแซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ใช่อาหารว่างไม่ใช่อาหารหนักไม่ใช่อาหารเบา
เดี๋ยวคนไม่เห็น
หอยเนาะ
บักหอยเนี่ยเจ้าไม่เห็น
อ้วนคักอ้วนแน่อีดีว่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มหอยจ้ะ
กินต้มหอย
พอดีแหละคันเหลือกินใส่ตู้เย็นไว้แก้วใส่บักเขือ ก็ให้บักมี่
คิดฮอด คิดฮอดน้ำอัน
แม่นแม่นแม่น
ปลา
บ่ต้องเดียวบ่ต้องเดียว
เลียไม่ได้หรอก
แคบหมูค่ะ
โอ้ยมันจางจริงเลย ทั้งจางทั้งแซ่บ มันกับบ่น่าจะเอาน้ำปลาออกมาน้ำส้มเว้ย โอ้ยพี่น้องเลยบอกหน่อย
อ้วนคักเนาะ
เออ
เห็นน้ำเย็นเย็นเมื่อวาน
ปลาเจ้าของเถอะ
อืม ทำเลยทำเลย
เดี๋ยว
พี่น้องแห้งกินแห้งเพลินแห้งเพลิน
ไปเอาขนมเส้น อันนั้นมาอีกเด้อ มันมาอิ่มอ่ะย่างเก่งไปเอา ขนมเส้นบุญ
อังโกเอ้ย
อืมนั่นน่ะ
ไม่ใส่
คำยังไง
พูดนะ ตังกอเสียงหยำกวบกวบ
รสชาติดีขึ้นแล้ว ได้กินน้ำปลา ขนมเส้นเหนียวนุ่ม
หอยก็อ้วน
สงกรานต์เลย สงกรานต์เลยไม่ได้สงกรานต์
สงกรานต์บุญอภัยเอ้ยเจ๊ FC ทุกคนนั่นล่ะน้องปูเป้อาเอล เบิ่งเบิดชมเบิดเลยติดตามหมดทุกคนกัน
มา FC มา ไม่กินคำน้อยมันแซ่บ
กำ
เอาเลยแล้ว
หอยกาบก็ได้หัวไว้ถุงบักไงนึง
กินก็ได้สิ
โอ้ยมาผัดเนาะ
ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องพรรณีพาชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ